เจ๊นิวอยู่ร้านไหม
อยู่ข้างในค่ะ
นิว
ชมพู่ เธอกลับมาจากต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่ฉันกลับก่อนกำหนดเพราะฉันต้องกลับมาตามหนี้
ก็ช่วงนี้มันขายของไม่ดีอ่ะ
ฉันจะไม่ฟังข้ออ้างอะไรของเธออีกแล้ว ฉันให้เวลาเธออีกแค่1 เดือน ถ้าไม่ได้ร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
ฉันจะต้องให้สองแม่ลูกนั้นมาเรียกคะแนนความสงสารให้มากกว่านี้ ฉันจะได้มีเงินไปใช้หนี้ พี่พรมิทีนตามเจเข้าไปในร้านหน่อย
ครับเจ๊
ทุกคนคะ วันนี้ที่เจ๊มาไลฟ์เจ๊มีข่าวร้ายจะมาแจ้งค่ะ ตอนนี้พี่พรป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ไอสิ พี่พรโอเคไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ เจ๊ก็ช่วยค่ารักษาหมดไปหลายแสนแล้วค่ะ น้องมิทีนเขาก็ไม่อยากจะรบกวนเจ๊ค่ะ เขาก็เลยจะมาไลฟ์ขายของ หาเงินค่ารักษาให้คุณแม่นะคะ
ตัวนี้เพียวดิก้าดากอนบัตช่วยเรื่องลดรอยสิวครับผมอุดหนุนช่วยผมกับแม่ด้วยนะครับ
โห คนกดสั่งมาเยอะเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ทุกคน พี่พรจะได้มีเงินไปรักษา จะได้มีเงิน จะได้อยู่กับพวกเรานานๆนะคะ
พี่แม่สั่งน้ำให้เนี่ยหิวน้ำอยากกินน้ำเย็นๆ
ฮะ มันหาแม่ขึ้นหน้าดำสิลูก
เจ๊ใส่งานตากแดดซุมื้อเลย
เอามาร์กหน้าแตงกวาไปใส่ได้แม่สิซื้อให้ใส่ดีก็ยังงี้เด้มาร์กหน้าของเบบี้ไบท่านตากแดดมาหลายๆนี่ใส่เลยมันสิซอยปลอบประโลมผิว
เป็นแต่ใส่ได้อแม่
บ่ได้รับแบบนี้เจนี่ถึงสิมาใส่เฮาทำงานถึงสิมาใส่เฮาไปตัวคนนี่แบบนี้บ่ได้แล้ว
จะให้เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
ต้องจัดการ
วันนี้ให้ยายพรแกล้งเป็นลมในร้านดีกว่า
เจ๊คะพี่กับมิทีนจะลาออกจะไปกรีดยางที่บ้าน
ลาออกไม่ได้ ตอนนี้คนกำลังสงสารกำลังโอนเงินมาช่วยเหลือตั้งเยอะ จะลาออกได้ยังไง
เจ๊สร้างเรื่องว่าพี่ป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เอาเงินบริจาคไปใช้คนเดียวพี่ไม่อยากเป็นเครื่องมือให้เจ๊โกหกใครอีกแล้ว
เจ๊ไม่ให้ออก
ถ้าไม่ให้ออกเจ๊เตรียมตัวโดนแฉได้เลย
คิดจะแฉฉันเหรอ ก่อนที่จะแฉฉันอะหาโทรศัพท์ที่มันกล้องชัดกว่านี้หน่อยได้ไหมลงเรือลำเดียวกันแล้วก็อย่าคิดที่จะหักหลังฉัน เพราะถ้าโดนแฉขึ้นมาพวกเธอสองแม่ลูกก็มีส่วนสมรู้ร่วมคิด
เจ๊กลับก่อนนะคะเลิกงานแล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้อย่าลืมถ่ายตอนกินข้าวกับน้ำปลาส่งมาให้เจด้วยนะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย เจ๊ลวงโลก นี่มันเรานี่ ข่าวออกจะดังขนาดนั้น แล้วเราจะเปิดร้านต่อได้ยังไง แต่ถ้าเราไม่เปิดร้านต่อ เราก็จะอดตาย เงินก็ไม่มีหนี้ก็ยังไม่จ่าย นางชมพู่ก็จะมายึดร้านฉัน ทำไงดี
แม่ค้าคะกานิเย่ไมเซล่าขวดสีชมพูเหมาะกับผิวแบบไหนคะ
เออเหมาะสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ใช่เจ๊นิวที่เป็นข่าวลวงโลกหรือเปล่า
เออไม่ใช่นะคะ คุณจำคนผิดแล้วค่ะ
เออ ฉันคงจำคนผิดจริงๆนั่นแหละ ข่าวดังลวงโลกขนาดนั้น คงไม่มีหน้ามานั่งขายของแบบนี้หรอก
สวัสดีครับ ใช่ร้านเจนิวไหมครับ
คุณเป็นใครคะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ตำรวจ
ทางเราได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าเจนิวมีการหลอกลวงเงินประชาชน รวมความเสียหายประมาณ 1 ล้านบาท จึงได้มีการออกหมายเรียกให้เจนิวไปสอบปากคำที่โรงพักครับ
ฉันไม่ใช่เจ๊นิวนะ ฉันเป็นแค่พนักงานเจ๊นิวไปต่างประเทศ
นี่แหละค่ะ เจ๊นิวลวงโลกตัวจริงเสียงจริง
ยายชมพู่ไม่ใช่นะคะ คุณตำรวจ ฉันไม่ใช่เจ๊นิว คุณอย่าไปเชื่อมันนะคะ
เลิกโกหกได้แล้ว ยังไงเธอก็ไม่รอด จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะออกไปไม่ฉันไม่ไปปล่อยฉัน
อย่าขัดขืนเจ้าหน้าที่พนักงานครับ ขอความร่วมมือด้วย
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ไป ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เดี๋ยวก่อนเอากุญแจร้านมา ต่อไปร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
อะไรนะ ไม่จริง ไม่ ไม่
เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
นี่แหละผลกรรมสำหรับคนที่อยากรวยทางลัด
พี่พรไปดูตุ้มหูกันเยอะมากเลย อันนี้สวยไหมอ่ะ
อันนี้ก็สวยนะน้องนิว
มันต้องลองสิถึงจะรู้ว่ามันเหมือนไหม
ตุ้มหูร้องไม่ได้นะครับ
ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าฉันใส่สวยไหม
เออเนาะ บ้าหรือเปล่า ไม่เอาละ
น้องนิว สีทาเล็บจะอันสวยๆ
ป้ายมันบอกห้ามลองนะพี่พร เดี๋ยวพนักงานก็ว่าเราอีก
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็ยืนบังกันไว้
น้องสีทาเล็บลองไม่ได้นะ
เป็นแค่พนักงานไม่ต้องมาสั่ง
ผมเป็นเจ้าของร้านครับ
ตลก เป็นร้านอื่นกันดีกว่า
เราไม่เหมือนเจ้าของร้านตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะ ตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับ คนจริงของพี่
พี่พร วันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ หลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลง ฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน KFC
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดี
โอเค โอเค จะได้ ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พร หนูขอยืมเงินสัก500ได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน KFC ตังค์ออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าว พี่มิทิน
กุญแจรถพี่หาย เดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลยเนี่ย
ตายแล้ว แล้วพี่เอาไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเอาเงินมา พี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พรหนูลางานครึ่งวันนะจะพาลูกไปหาหมอ ไปลูกไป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 
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พรวันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
ตั้งแต่เธอแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัว อยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พร พี่พร
พี่พรเป็นยังไงบ้าง
โหตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาได้ยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
ทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูก ทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ขยี้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง กลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลย คุณป้าคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือหอมจังเลย สะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก #Easy Happy Sweet
ไปรถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันปะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่ วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่า การมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง
เจ๊สวัสดีค่ะ
มะเหมี่ยวทำไมไม่ใส่เสื้อพนักงาน
มันอึดอัดค่ะ หนูไม่ชอบไปทำงานก่อนนะคะ
มะเหมี่ยวจะซื้อกระเป๋าใหม่เหรอสวยจัง
ใช่ก็ไม่แพงหรอกนะ แค่2-3แบงค์เทา
หู
เธอก็ซื้อใช้บ้างสิ ใช้แต่กระเป๋าผ้าเก่าๆอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็แว่นตาที่ฉันซื้อมาใหม่
หูยสวยจัง
จับเบาๆนะของแพงนะนั่น
มะเหมี่ยวตอนเที่ยงเรากินส้มตำกัน
ไม่เธอไปกินเลย ฉันจะไปกินชาบู
หูชาบูมื้อเที่ยงเนี่ยนะ
เอากันแดดด้วย
โหเธอจะซื้อหมดนั่นเลยเหรอ
ใช่ทำไมเหรอ
แพงนะ
หมดนี่ก็แค่1,000 กว่าบาทแพงตรงไหน นี่กันแดดอีฟ เธอลองซื้อไปใช้ดูสิ ใช้ดีนะ ของแบรนด์อีฟใช้ดีทุกตัวเลย
ฉันไม่มีเงินหรอก อย่างฉันก็ครีมซองเท่านั้นแหละ
ชมพู่ดูนี่ ฉันสั่งแว่นตามาใหม่สวยไหม
สวยจัง แต่แว่นตาเธอก็มีตั้งหลายอันแล้วนี่
ก็มีหลาย ๆ อันนี้แหละจะได้ match ได้หลาย ๆ ชุด
เงินเดือนก็เท่ากัน ทำไมมันมีเงินซื้อของแพงๆได้ ป้าเหมียวป้ากลับบ้านป้าถึงเวลาแล้ว
เออ เธอกลับก่อนเลย พอดีฉันปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้า
เจ๊คะหนูขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
ของวีคนี้เธอเบิกหมดแล้วยายมะเหมี่ยว
หนูขอเบิกของบิ๊กหน้าก็ได้ค่ะเจ๊ วันนี้หนูไม่มีเงินกินข้าวเลย
เธอก็อย่าใช้เงินเกินตัวสิ ดูซิกระเป๋าแว่นตา ซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เจ๊จะด่าหนูอะไรก็ด่าเลยค่ะ แต่ว่าให้หนูเบิกก่อนนะคะ1,000ก็ได้ค่ะ หนูจะไปซื้อข้าว
อ่ะ
แม่กระเป๋าตังค์
เอ้า กระเป๋าตังค์ไปไหน
เร็วๆ
พี่คะ เห็นกระเป๋าเงินหนูไหมคะ กระเป๋าเงินหนูหาย
เมื่อกี้ลูกค้าเดินไปตรงไหนบ้างคะ
หนูเดินมาตรงนี้ไง เอ้า นี่ไง
ดีนะคะที่ยังไม่หาย
เอ้า เงินหายไปไหนเนี่ย เงินหนูหาย
ไม่รู้นะ ฉันไม่เห็น
จะไม่เห็นได้ยังไง ก็พวกพี่สองคนยืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ในกระเป๋าเธอมันไม่มีเงินอยู่แล้วหรือเปล่า
ก่อนออกจากบ้านฉันเอาเงินใส่ตั้ง 1,200
ฮะ เธอจะหาว่าฉันขโมยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ ที่นี่มีกล้องวงจรค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเปิดดูให้
พี่ทีนอันไหนเหมาะกับหนูเลือกให้หน่อยสิ
อยากได้สีไหนก็เอา พี่จ่ายให้
ยายอ้ำ
พี่ทีนแม่หนูมา
ครูโทรมาตาม แกไม่อยู่กับไอ้นี่เหรอ
ไม่แม่ครับ ใจเย็นครับแม่
มานี่ ไอ้ลูกไม่รักดี บอกให้ไปเรียนไม่เรียน
แม่
ใจเย็นครับแม่
หุบปากใครแม่แก ฉันจะแจ้งความจับแกพาลูกฉันมา
แค่มาซื้อสีทาเล็บครับ
ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่อง แต่อย่ามายุ่งกับลูกฉันอีก นี่ก็เหมือนกัน ให้เรียนก็ไม่เรียน หนีตามผู้ชายมาได้ บอกดีไม่ชอบ ชอบทำให้แม่อับอายขายหน้า ไปกลับ
พี่ทีน
อ้ำ
หยุด อย่ามาเรียกลูกฉัน